สวัสดีเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกๆท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 16 สาระเกี่ยวกับโปเกมอนที่ผมได้รวบรวมมาตลอดปี 2024 จะมีเกี่ยวกับโปเกมอนหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโปเกมอน ตัวเทรนเนอร์ ตัวเกม ตัวคนเล่นจริงๆ ตัวอีเวนท์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ที่ผมออกไปเสาะหาในโลกกว้างที่เรียกอินเทอร์เน็ต 1. โปเกมอน 4 ตัวแรก โดยที่โปเกมอนนั้นมีโปเกมอนตัวแรกถึง 4 แบบด้วยกัน จริงๆจะพูดว่า 5 ก็ได้นะ นั่นก็คือ 1. บอบซอเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ถูกบันทึกไว้ในโปเกเด็ก ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนบอบซอจะอยู่เป็นอันดับแรกเสมอ ยกเว้นอยู่เกมหนึ่งนั่นคือโปเกมอน Legends Arceus ที่โปเกมอนตัวแรกในโปเกเด็กจะเป็นเจ้าโรเลตแทน 2. ไรดอน ตัวนี้จะเป็นในเชิงของการดีไซน์ออกมา โดยที่คนออกแบบจะเป็นเคนสุกิโมริ ผู้ที่ออกแบบดีไซน์โปเกมอนมันนับไม่ถ้วนเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โปเกมอนตัวแรกในเกม แต่จะพูดว่าเป็นโปเกมอนตัวแรกของโลกก็ไม่ผิดสักทีเดียว จริงๆมีดิกเลตด้วยนะ แต่นั้นเขาว่าเล่นตอนเด็กๆ 3. มิว ในเนื้อเรื่องหรือในโปเด็กจะบอกไว้ว่า มิวเป็นบรรพบุรุษของเหล่าโปเกมอน ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนคิดว่า นี่อาจจะเป็นโปเกมอนตัวแรกก็ได้ แถมเจ้ามิวเองก็สามารถแปลงร่างเป็นโปเกมอนได้ทุกตัว ใช้ได้ทุกท่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าเป็นโปเกมอนตัวแรก จนกระทั่ง 4. อาร์ซิอุส นี่สิโปเกมอนตัวแรกของจริง ผู้สร้างจักรวาล เทพเจ้าของเหล่าโปเกมอน ไม่น่ามีใครเกิดก่อนพี่แกได้แล้ว 2. อีเวนต์พิเศษในภาค HeartGold และ SoulSilver ยังอยู่กับพระเจ้าของโลกโปเกมอน ถ้าเรานำอาร์ซิอุสที่ได้จากอีเวนต์ของหนังภาพยนตร์โปเกมอน The Movie ตอนอาร์ซิอุสสู่ชัยชนะแห่งห้วงจักรวาล ที่ญี่ปุ่นและอเมริกา และนำไปที่ Ruins of Alph เราจะถูกนำไปเข้าร่วมอีเวนต์พิเศษ ที่จะทำให้สามารถเห็นพลังของพระผู้เป็นเจ้าได้อาร์ซิอุสจะใช้พลังของเขาสร้างไข่ใบหนึ่งขึ้นมา และไข่ใบนั้นจะเป็นหนึ่งในโปเกมอนในตำนานทั้ง 3 ได้แก่เดียก้า พาวเกีย และกิราทิน่า ที่มีเลเวล1 เสียดายที่ไทยไม่มีแบบนี้ เมื่อไหร่โปเกมอนจะทำ movie อีกล่ะครับ 3. โปเกมอนที่หา shiny ได้แบบ 100%เชื่อผมเถอะ ถ้าเกิดว่าคุณมีโปเกมอนที่ชอบในรายชื่อเหล่านี้ แล้วอยากได้ shiny ไปทำเถอะครับ อย่าไปหาเองเลย เชื่อผมเถอะ ตัวแรกตัวที่ทุกคนเคยมี นั่นคือไกรดอสสีแดงที่ Lake of Rage ซึ่งเราจะต้องเจออยู่แล้ว เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อเรื่องหลักของเกมโปเกมอนภาค 2 ตัวที่ 2 และ 3 คือกีโบและดาทินีเมื่อเราสามารถเอาชนะเบงกะใน Black City หรือ White Forest ได้ เราจะสามารถไปรับ shiny แบบฟรีๆ เมื่อเขาไปเยี่ยมเอลเดอร์ที่บ้าน ตัวที่ 4 เมื่อเราเก็บโปเกเด็กครบ 100%เราจะสามารถไปจับแฮกซอรัสสีดำสุดเท่ได้ที่ Natural Preserve ทั้ง 3 ตัวสามารถทำได้ในโปเกมอนภาค Black 2 และ White 2 ตัวที่ 5 เราสามารถทำ quest เพื่อเจอโพนิต้าสีฟ้าได้ในโปเกมอน Legends Arceus ตัวที่ 6 และตัวที่ 7 จะมาจาก DLC ของ Scarlet และ Violet ที่คิตาคามิเราจะได้มันแหลกหลังจากที่เราสามารถเอาชนะมินิเกมออกออสตินระดับยากที่สุด และที่ Blueberry Academy เมื่อเราเอาชนะบอสลักของเกมได้ เราจะสามารถ trade เพื่อแลกกับบริโซของเขา 4. เทรนเนอร์ที่เล่นโปเกมอนนานที่สุด อันนี้ตลกมากเลย คือมีช่องช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Winning Sequence ได้ทำการไลฟ์การเล่นเกมโปเกมอน Sapphire ใน twitch.tv/winningsequence โดยที่เขาจะให้บอททำการบังคับการเล่นผ่านค่าพาย เพราะว่าค่าพายนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งครั้งแรกที่เขาไลฟ์นั่นก็คือเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2021 และเขาทำแบบนี้ทุกวัน วันละ 24 ชั่วโมง ทุกวันนี้เขายังอยู่ที่เมืองลิตเติ้ลรูทอยู่เลย แต่ก็มีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เมื่อ 5 เดือนที่แล้ว เขาเพิ่งจะได้สู้กับคู่แข่งเป็นครั้งแรก และเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว เขาก็เพิ่งจะได้จับโปเกมอนเป็นตัวแรกเหมือนกัน ผมสงสัยว่าอีกกี่ปีมันจะจบวะเนี่ย 5. โปเกมอน battle turn แรกที่นานที่สุด ซึ่งวิธีการนี่คือเยอะมากๆ โดยที่ทั้งสองคนจะ Tera เพื่อให้แอนิเมชันนานขึ้น กด Sticky Web เพื่อให้มีแอนิเมชันโดน slow ใช้ท่า Stone Axe เพื่อทำ damage แล้วก็วาง Stealth Rock และทำให้ Eject Button ทำงานและเปลี่ยนตัวออก จากนั้นโปเกมอนที่ออกมาจะโดนลด speed และโดน damage จากหินที่วางอยู่ จนลดเลือดเกินครึ่งหลอด และ Eject Button วนจนครบทุกตัว และให้ตัวใดตัวหนึ่งตาย จากนั้นผู้เล่นอีกคนก็จะ Stone Axe และทำแบบนี้วนไปอีกรอบ และเมื่อวน loop เสร็จจะเป็น phase จบ turn เมื่อสมิโก้ที่มี Ability Moody เกิดเอฟเฟกจะทำให้ไอเทม Eject Pack ทำงาน และสับตัวออกมาให้มีตัวใดตัวหนึ่งตาย และค่อยนำสมิโก้ออกมาอีกครั้ง จนมาถึง phase สุดท้ายนั่นคือการเปลี่ยนตัวออก ซึ่งโปเกมอนที่ออกมาจะโดนลด speed กับโดน damage จนตาย จนสุดท้ายเวลาก็หมด ทุกขั้นตอนจะมีการรอเวลาให้หมดก่อน และโปเกมอนทุกตัวจะเป็นสี shiny ด้วย รวมเวลาทั้งหมดจะอยู่ที่ 24 นาที 7 วิ เวลานี้ผมเล่นเอลได้ตาหนึ่งเลยนะ ถ้าใครไม่เข้าใจที่ผมอธิบาย ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สามารถเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆได้ที่ช่อง The b o w e l f e d เลยครับผม 6. โปเกมอนมายาที่น่าสงสารที่สุด ท่าโจมตีเฉพาะของ Darkrai ที่มีชื่อว่า Dark Void โดน nerf ทั้งที่ตัว Darkrai เองไม่เคยเข้าร่วมการแข่งขันทางการสักครั้ง เพราะว่า Darkrai จัดอยู่ในหมวดหมู่ของโปเกมอนมายานั่นเอง แต่เหตุผลที่โดน nerf นั้นมาจากโปเกมอนที่ชื่อว่าสเมโกผู้ที่สามารถลอกท่าโจมตีได้ทุกท่าจากเอฟเฟกของ Sketch สเมโกได้ใช้ Dark Void ที่ combo กับ Ability Moody ทำให้สเมโกสามารถสแปมท่า Dark Void ได้เรื่อยๆ หากได้ buff Evasiveness ทางผู้พัฒนาเลยลด Accuracy ของ Dark Void ลดลงจนเหลือ 50%และ fix ว่าจะมีแค่ Darkrai เท่านั้นที่สามารถใช้ได้ น่าสงสารเขาจริงๆนะครับ โดน nerf ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ใช้เลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
7. ทำไมโปเกมอนที่เพิ่งจับมาถึงอ่อน จริงๆ ข้อนี้หลายคนอาจจะมองข้ามหรือไม่รู้ ถ้าให้เทียบกันระหว่างมาคูฮิต้าที่จับตั้งแต่แกรนิตเคฟและใช้ตลอดการเดินทาง กับฮาริยาม่าที่จับมาสดๆที่วิกตอรี่โรดมาคูฮิต้าที่จับมาตั้งแต่แรกๆจะเก่งกว่ามาก เพราะว่ามาคูฮิต้าตัวนั้นจะได้ EV จากการจัดการกับโปเกมอน ถ้าเกิดว่ามี EV ที่เต็มเนี่ย จะเทียบกับ stat ได้ประมาณ 50 stat เลยทีเดียวเชียว ทำให้โปเกมอนที่จับมาตั้งแต่แรกๆ เก่งกว่าโปเกมอนที่เพิ่งจับมานั่นเอง 8. มีวิธีจับโปเกมอนนอกจากโปเกบอลด้วย ต้องบอกเลยว่านี่เป็น spin-off ที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์โปเกมอนเลย นั่นคือโปเกมอนเรนเจอร์โปเกมอนเรนเจอร์จะมีอุปกรณ์พิเศษที่ไว้ใช้จับโปเกมอนนั่นคือ Capture Styler โดยที่อุปกรณ์นี้จะทำการวาดวงกลมรอบๆโปเกมอนเพื่อทำให้โปเกมอนสงบลง ซึ่งผมมองว่าเป็นไอเดียที่เท่มากๆ แถมตัวเกมยังโคตรสนุกอีกด้วย ผมเล่นครบจบทั้ง 3 ภาคที่ออกมาเลย แล้วเมื่อไหร่กันล่ะโปเกมอน เมื่อไหร่จะออกภาคใหม่สักที 9. วิธีเรียกโปเกมอนในตำนานแบบเท่ๆ ในโปเกมอนเรนเจอร์ภาค Guardian of Sign เราสามารถที่จะวาดสัญลักษณ์ของเทพแต่ละตัว เพื่อเรียกออกมาใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทพหมาที่เอาไว้ขี่ หรือพี่น้องลาติออสลาติอาร์ตไว้บิน หรือเราจะวาดสัญลักษณ์เพื่อทำการ rematch อีกครั้งหลังจากที่ชนะได้ อย่างนกเทพหรือว่าลูเกีย ยิ่งพูดแล้วยิ่งคิดถึงฮะ ขอร้องละเกมฟรีกเอากลับมาทำเถอะ 10. โปเกมอนป่าที่เลเวลเยอะที่สุด มาจิคาร์ฟแล้วก็แกลาดอสเป็นโปเกมอนที่เราสามารถหาได้สูงสุดถึงเลเวล 100 ซึ่งมาจิคาร์ฟสามารถตกได้ที่โปเกมอนภาคแพลทินัมที่รีสอร์ทแอเรียหรือคิตาคามิ ส่วนแกลาดอสสามารถตกได้ที่ Natural Preserve ในโปเกมอนแบ็ก2แล้วก็ไวท์2ซึ่งโอกาสที่จะตกนั้นคือ 1 ใน 10,000 แต่ของคิตามิไม่ชัวร์แฮะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากเป็นเทพแห่งนักตกปลาต้องไปลองเลยครับ ยิ่งแบบใช้นี่แบบยิ่งยากเลย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
11. ความลับของจตุรเทพ ลอไลจะมีความลับที่น่ารักมากๆ นั่นคือเธอชอบที่จะสะสมตุ๊กตาโปเกมอน โดยที่เธอจะมีคอลเลกชันที่บ้านของเธอในโปเกมอนไฟเล็กแล้วก็ลิฟกรีน ยิ่งเราเอาชนะโปเกมอนลีกมากเท่าไหร่ ตุ๊กตาที่บ้านของเธอจะมากยิ่งขึ้น และเมื่อเราเอาชนะครบ 200 ครั้ง ลอไลจะมีตุ๊กตาโปเกมอนที่บ้านของเธอทั้งหมด 14 ตัว ของชอบของเขาแหละ 12. คำพูดที่ทรงพลังที่สุดในโลกโปเกมอน อันนี้ไม่ใช่สาระอะไร แค่ตอนเด็กผมอาจจะแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่ง เลยไม่ค่อยเข้าใจคำพูดเหล่านี้ แต่พอโตขึ้นมันเป็นคำพูดที่ทรงพลังจริงๆ ว่าไง ฉันกำลังรอนายอยู่เลย เรด คู่แข่งของฉันควรที่จะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่ทำให้ฉันเก่งขึ้น ในขณะที่ฉันกำลังเก็บโปเกเด็ก ฉันก็มองหาโปเกมอนที่แข็งแกร่งไปด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ฉันยังทำทีมที่สามารถจัดการกับโปเกมอนทุกธาตุได้อีกด้วย และตอนนี้ฉันคือโปเกมอนแชมเปี้ยน เรด นายรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไง ฉันบอกก็ได้ ฉันคือเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกยังไงล่ะ 13 โปเกมอนที่มีท่าโจมตีเยอะที่สุด ยูจิ แชมป์ของหมู่เกาะออเรนจ์มีดราก้อนไนท์ที่มีท่าโจมตีทั้งหมด 10 ท่า โดยจะมี Hyper Beam Water Gun Ice Beam Slam Body Slam Dragon Rage Thunderbolt Thunder Skull Blast แล้วก็ Agility คืออย่าง Slam กับ Body Slam แล้วก็ Thunder กับ Thunderbolt เนี่ย มันยังพออะลุ่มอล่วยได้แบบรวมท่าเดียวกัน แต่ก็ยังมีถึง 8 ท่าอยู่ดี นี่พิชิแกชนะมาได้ไงวะเนี่ย 14 จักรวาลโปเกมอนที่ไม่มีเหล่าตัวเอก นี่เป็นเนื้อเรื่องในโปเกมอนอัลตราซันและอัลตรามูน จิโอวานิได้ทำการรวบรวมเหล่าวายร้ายจากจักรวาลต่างๆ ที่ไม่มีเหล่าตัวเอก หรือไม่ก็ตัวเอกได้พ่ายแพ้ไป ซึ่งทุกคนพอจะเดาได้จากคำพูดของทุกคน ว่าทุกคนทำแผนของตัวเองสำเร็จ และได้จับโปเกมอนในตำนานของแต่ละภาค อาชีได้จับไคโอกาและทำให้ทั่วภูมิภาคโฮเอ็นน้ำท่วม เป็นเหตุทำให้โปเกมอนสามารถมีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น และมีชีวิตที่อิสระ แม็กซี่ได้จับกราดอน และทำให้โฮเอ็นแห้งแล้งขึ้น จนมีพื้นที่ให้มนุษย์และโปเกมอนอาศัยมากขึ้น ไซรัสได้จับพาวเกียและเดียก้าทำการทำลายจักรวาลเก่าลง และสร้างอันใหม่ที่ไม่มีอารมณ์เข้าร่วมได้สำเร็จ ลีซันเดได้จับอีเวโทและเซอร์นิอัสและทำการยิง Ultimate Weapon และกำจัดสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่ทีมแฟร์ เกสซิสได้จับไซคอมและเรชิลัมทำการปลดปล่อยโปเกมอนของทุกคนในภูมิภาคยูโนวาและแน่นอนว่าตัวจิโอวานิเองก็ได้จับมิวทูและก่อตั้งทีมเรนโบว์ร็อกเก็ตเพื่อยึดครองจักรวาลอื่นๆอีกด้วย สุดยอดตัวร้ายจริงๆ ถ้าไม่มาแพ้เด็กอายุ 10 ขวบในภูมิภาคอโลล่านะ พี่แกไม่ survey ก่อนเหรอว่าควรมาไหม 15 ตัวร้ายที่ซึนเดเระ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไซรัสจะสร้างจักรวาลใหม่ที่ไม่มีอารมณ์ เพราะว่าเขามองว่าอารมณ์เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา แถมยังพูดใส่หน้าของเราอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นโกแบทของเขาก็เปลี่ยนร่างเป็นโคแบทเมื่อสู้กับเราครั้งต่อไปที่เจอหน้า พี่แกนี่เป็นซึนเดเระนี่หว่า ปากไม่ตรงกับใจเชียวนะ 16 โปเกมอนที่เกลียดเทรนเนอร์ของตัวเอง รู้จักท่า Frustration กันไหมครับ มันเป็นท่าโจมตีที่จะเพิ่มขึ้นตามค่าความเกลียดของโปเกมอนที่มีต่อเทรนเนอร์ เกสซิสได้ติดท่านี้ให้กับไฮเดรกอนของเขาในโปเกมอนภาคแบ็ก2แล้วก็ไว2แถมยังมีพลังสูงสุดอีกด้วย หมายความว่าไฮเดรกอนของเขาเกลียดเขาเอามากๆ ยังไม่พอ เขายังจะติดไอเทม Life Orb ที่จะกัดกินเลือดของผู้ถือทุกครั้งที่โจมตีอีกด้วย เลวได้ชื่อจริงๆ พ่อเกสซิสคนนี้ และใช่ครับ ทุกอย่างที่มีในคลิปนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยนำเสนอในรูปแบบ short แล้ว ผมอยากรวมเป็นข้อมูล End of the Year มาให้เพื่อนๆดูกัน เพื่อเป็นการสรุปปี 2024 นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub และพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ